งานของครูเป็นงานพิเศษผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวอีกแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภาคภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า พระราชทาน แก่ครูอาวุโส ณ วันที่ เก้า ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก จากวันที่ภาคเพียร สู่วัยเกษียณที่ภาคภูมิ มุทิตาจิตเนื่องในวาระเกษียณอายุราชการ คุณครูเจตวิศิษฎ์ ซ่องผม
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลง
คุณครูเจตวิศิษฎ์
ทาง เห็นทางที่แสว
ซ่องผม เกิดเมื่อวันที่
ง
ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
เอ๋ยดิน
ปีพุทธศักราช
ไร้ค่า
สองพันห้าร้อยสี่ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาด้วยกัน
น้อมาเปลี่ยนแปล
ทั้งสิ้น แปด คน
ง
โดย
ปั้นเป็นดา
คุณครูเป็นบุตรชายคนที่ห้า
วสีทองส่องแสง
ของครอบครัว เริ่มบรรจุเข้ารับราชการครูที่โรงเรียนบ้านอีเลิศ อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด คุณครูเจตวิศิษฎ์ ซ่องผม ได้สมรสกับคุณครูกาญจนา ซ่องผม ตำแหน่งคุณครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาแปน มีบุตรธิดาร่วมกัน สองคน คือน้องจูนและน้องจ๋า
วอนสายลมพลิ้ว
ด้านการศึกษา คุณครูสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาโสตทัศนศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโท สาขาวิชาหลักสูตรและการสอน จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
สวัสดีครับกับผมชื่อคุณครูเจตวิศิษฎ์ ซ่องผม เริ่มรับราชการบรรจุแต่งตั้งเป็นครู เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในบรรจุแต่งตั้งในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม เงินเดือนขั้น สามพันหกร้อยห้าสิบ บาท ที่โรงเรียนบ้านเลิศสำนักงานเขตโรงเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง รวมอายุราชการ ยี่สิบหก ปี สอง เดือน เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
คุณครูมีวิธีรับมือกับเด็กเกเรอย่างไรคะ
ในระหว่างที่ผมได้มาบรรจุแต่งตั้งทำหน้าที่เป็นข้าราชการครูโรงเรียนไม้เลือด ได้มีวิธีการจัดการเรียนการสอนที่เกี่ยวกับเด็กเกเร ก็คือเชิญผู้ปกครองนักเรียนกับนักเรียน มาพบปะที่โรงเรียน แล้วก็ปรึกษาหารือร่วมกัน เพื่อหาแนวทางป้องกัน แก้ไขปัญหานักเรียนที่มีพฤติกรรมก้าวร้าว มีการปรับปรุงแก้ไขพฤติกรรมที่ไม่ดีหรือควรแก้ไขให้ดีขึ้นในโอกาสต่อไป
หลักในการครองตนครองคนครองงานค่ะ
หลักการในการครองตนครองงานที่ผมได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในโรงเรียนก็คือจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข ผู้บริหารท่านมีความสุข ตลอดทั้งคณะเพื่อนครูในโรงเรียนก็มีความสุข และสิ่งสุดท้ายเมื่อผู้บริหารคณะครูนักเรียนมีความสุขแล้ว ชุมชนในละแวกโรงเรียนหรือผู้ปกครองนักเรียนก็มีความสุขตามกันไปด้วย เป็นสิ่งที่ผมได้ปฏิบัติต่อเนื่องมาโดยตลอด
ความพากเพียรที่ภาคภูมิ
สิ่งที่ผมมีความภาคภูมิใจ ในระหว่างที่ดำรงตำแหน่ง ครูโรงเรียนบ้านอีเลิศนั้น ก็ผมมีความมุ่งมั่นและตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะช่วยพัฒนา ลูกหลานของชาวบ้านอีเลิศ และชาวบ้านในเขต หมู่บริการของโรงเรียนบ้านอีเลิศให้ลูกหลานของเรามีความเจริญก้าวหน้า ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าโรงเรียนอื่นๆในเขต ในกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาสี่ฐาน โดยเฉพาะโรงเรียนบ้านอีเลิศสาให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป
โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเราอบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จัดเจนเฝ้าแน่เฝ้าแน่ไม่ได้อำพรางพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครน้อใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้างถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่ วผ่านคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดรพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครน้อใคร เปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง